น้องปันปันธนกฤษน้องณเดชน์น้องข้าวตัง น้องวนิดา น้องภูฟ้า น้องโฟน น้องเก่ง น้องนบ น้องใบบัว น้องปันปัน น้องเปเป้ น้องอินดี้ น้องเพยเพย น้องปันปันพีรวิทย์ น้องเอแคร์ น้องกันเนอร์ น้องภูวิทย์ น้องกุ๊กกิ๊ก น้องเจ๋งเจ๋ง น้องโชกุน น้องไกด์ น้องเพชร น้องนาโน น้องไอคิว น้องทะเล น้องพลอยพลอย น้องประทีป น้องมะปราง น้องฮาจัง น้องลิซ่า และน้องปลายฟ้านะคะจำนวน สี่สิบหก คนนะคะ
การแสดงชุดนี้นะคะ ฝึกซ้อมมาเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆใช่ไหมคะครูแต่
ไม่ถึงค่ะ
โอ้ไม่ถึงหรอกคะว่าตายแล้วไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าไม่ถึง
บอกให้เลยว่าไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึง
หนึ่งอาทิตย์ยังไม่ถึงเลยครูแอล
ดัง หนึ่งอาทิตย์นะคะหนึ่งอาทิตย์นะคะ วันนี้ดูนะคะ
ขอเวลาจัดงานนิดนึงนะคะเพราะว่าอุปกรณ์เสริมเยอะ
ค่ะเพราะว่า
เยอะมาก
รู้สึกลูกพิธีกรเริ่มจะปากหดแล้วค่ะ
บ่เห็นเด้เนี่ย
อ่ะเด็กๆได้ที่แล้วก็ยืนที่ตัวเองนะคะ ไม่เดินนะคะ ไม่เดิน ตอนนี้นะคะเป็นการเตรียมอุปกรณ์นะคะโอ้วันนี้มีกลองด้วย มีกลองนะคะอ่ะนางรำนางรำเตรียมท่าไว้ลูกท่าอ่ะเตรียมท่า นางรำมองไปข้างหน้าแล้วยิ้มหวานนะลูกนะเด็กๆได้แคนแล้วถือไว้ลูก ไม่ต้องเอาไปวัดกันลูก อ่าได้แคนแล้วถือไว้ เตรียมเตรียมพร้อมลูก เตรียมพร้อม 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 นี่ หมอแคนอย่าเพิ่งเป่า
หมอแคนอย่าเพิ่งเป่าลูกเดี๋ยวหมดเสียงก่อนนะคะ
ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ พอพอดีเด็กๆตื่นเต้นนะคะพี่เปเป้ พี่เปเป้ไปนั่งลูก นางรำเรียบร้อยมากเลยเห็นไหมคะอ่ะนางรำยิ้มหวานหน่อยลูกนางรำยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานให้ท่านผู้ชมหน่อยค่ะนางรำโอ้นางรำสวยมากเลย สังเกตสีปากนะคะ อ่ะยิ้มหวานไว้ลูกยิ้มหวานไว้เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อน ปีที่แล้วนะคะ เด็กๆก็ยังไม่มีความสามารถมากวันนี้วันนี้นะคะท่านผู้ปกครองจะได้รับชมเด็กๆนะคะ จากเด็กโตมาเป็นเด็กเตรียม ความสามารถของเด็กๆก็พัฒนาขึ้นเยอะเลยนะคะ ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะใกล้จะประสบผลสำเร็จแล้ว อ่าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ การแสดงชุดต่อไปเป็นการแสดงชุด อีสานบ้านเฮาของเด็กๆห้องเตรียมอนุบาลหนึ่งขอเชิญท่านรับชมได้แล้วค่ะ
ยักเอวเยอะๆย่ำย่ำ
แอบแอบเขียดนา ห้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำ
ยักเอวเยอะๆย่ำเยอะๆย่ำเยอะๆ
เหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสา
ย่ำเยอะๆอ่ะ
น หมู่ยาปีนกับแก่ถูกฝนแลเขียวตระการ ควายทุยเสร็จจากงานเล่นยา ตามกันมา รุ่งแจ้งโอชมพูตื่นเช้ากูรีบออกมา เร่งลุก
ยิ้มด้วยค่ะยิ้มด้วยยิ้ม
ให้ลุกมา รีบนำฟ้าเปล่านำฝ
ยิ้มด้วยค่ะยิ้มด้วยค่ะยิ้มด้วย
น อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแก่นานยนเอานาสู่ฟ้าฝนเก็บนาไรบ่ได้เศร้าเก็บนาไรบ่ได้เศร้า มวนเด้อ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ น้องโอ้ โอ้ น้องโอ้ โอ้ น้อง มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอกอกกล่อมลำเนา ผักเมฆผักกระเดา ผักกระโดนและผักมี ธรรมชาติแห่งบ้านนา ฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเมืองไทยมาเออมาเฮ็ดนามาเด้อ อย่าเดินไป นับวันจะปากตายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสุงตุ้งลุงตุงแล่นแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนละอ่อนนี้แล้ว มาเด้อมาช่วยกันก่อ อีสานน้อง บ้านของ เรา
ยังยังยัง
ม
หมอแคนหมอแคน
คุณครูเต้นเลย ครูเต้นเลยตรงเนี้ย
เชียร์เนาะ
มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอกอกกล่อมลำเนา ผักเมฆผักกระเดา ผักกระโดนและผักมี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเมืองไทยมาเด้อมาเด้อ มาเด้ออย่าเดินทาง นับวันจะกลับไทยบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสุงตุ้งลุงตุงแล่นแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนละอ่อนนี้แล้ว มาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อง บ้านของ เรา
ขอเสียงปรบมือให้เด็กๆของเราหน่อยค่ะ
สวยงามมากนะคะ
โอ้นั่งลงค่ะลูกโอ้นั่งลง
เยี่ยมมากเลยค่ะ เยี่ยมมากเลย
อ่ะยิ้มไว้ลูกยิ้มไว้ยิ้มไว้ค่ะ
ยิ้มหวาน
ยิ้มไว้
จบไปแล้วนะคะ
อ่ะถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป
การแสดงของพี่ๆห้องเตรียมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลงไปรับรางวัลในโอกาสนี้นะคะ ขอกราบเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ภัทรพงศ์นะคะเท้าย่ำเท้า เป่าแคนเป่าแคน เดี๋ยว พอดีเป็นลูกพิธีกรนะคะ กรุณาเห็นใจด้วยนะคะ อ่าพิธีกรแม่ลูกอ่อนค่ะ
เป็น คุยเอารู้ไหมเปียกหมดแล้วนะเขาไปตกน้ำมาแล้ว
เปียกหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเตรียมชุดใหม่ค่ะ
น่าสงสาร
อ่ะ มาแล้วนะคะ นักแสดงห้อง
สี่สิบห้าคนนะคะครูแอลค่ะ มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะ มีน้องใบบุญ น้องเอ๋ย น้องเจ้า น้องวิน น้องกัน น้องแพทแพท น้องไข่มุก น้องนีโอ น้องอาโต้ น้องโมบาย น้องของขวัญ น้องต้นฝน น้องต้นน้ำ น้องที น้องเนวา น้องว่านหอม น้องไตตัน น้องคุณ น้องมนจู น้องพาร์ท น้องโมชิ น้องก้าว น้องนด น้องข้าวโอ๊ต น้องโฟตอน น้องเจ้าซับ น้องนัท น้องจันเจ้า น้องเหนือ น้องใบเตย น้องใบตอง น้องโมนา น้องโมนานะคะ น้องแพรวา น้องเชอรี่ น้องคูเปอร์ น้องน้ำฟ้า น้องนโม น้องวีต้า น้องต้นโอ๊ก น้องแพน น้องวายุ น้องกัน น้องไอเดีย และน้องต้นข้าวนะคะ การแสดงชุดนี้ก็จัดเต็มเหมือนกันนะคะการแสดงชุดนี้นะคะ ฝึกซ้อมโดยคุณครูการ คุณครูพร และคุณครูปอนะคะหมอแคนเป่าใหญ่เลย อย่ารีบเป่านะลูกนะ อย่าเพิ่งเป่านะ อดทนไว้นะลูกนะ อดทนไว้ เดี๋ยวเหนื่อยก่อนเดี๋ยวหมดแรงนะคะ
ตอนนี้นะคะ พี่เลี้ยงนางงามกำลังเดินสำรวจค่ะ พี่เลี้ยงนางงามเดินสำรวจอยู่นะคะ อานางรำนางรำมองไปข้างหน้าลูก นางรำมองไปข้างหน้าค่ะ นางรำค่ะ นางรำมองไปข้างหน้าค่ะ เตรียมค่ะ ลูกเตรียมค่ะ
ไม่กระโดดนะคะ พร้อมหรือยังคะคุณโทน พร้อมยังคะคุณตาล
อ่าพร้อมแล้วนะคะ
ขอเชิญชมการแสดงชุดสาวเลยยังรอของห้องเตรียมอนุบาลสองได้เลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ไม่มีมือปรบเพราะว่าจ้องอย่างเดียวเลยค่ะถ่ายรูปค่ะ
ขอความกรุณานะคะ ข้างหน้า รบกวนนั่งลงนิดนึงนะคะ ท่านผู้ปกครองค่ะ ข้างหลังที่อยู่ข้างในเต็นท์มองไม่เห็นลูกๆของเราเลยนะคะ อยากชื่นชมเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะเจ๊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 ะ
นี่ ดูเอวก่อนนะคะ